สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ร่วมรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานชีวิตประทานลมหายใจให้กับพวกเรานั้นเนี่ยยังคงมีโอกาสนะครับสามารถที่จะประกอบคุณงามความดีอามานอิบาดะห์นะครับต่อพระองค์ได้นะครับวันนี้เรายังคงมีชีวิตยังมีลมหายใจนะครับถือว่าเป็นเนียมัตความโปรดปรานที่ ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นความโปรดปรานที่ล้ำค่านะครับการที่พระองค์ยังคงให้เรามีชีวิตสามารถที่จะตื่นขึ้นมานะครับพบเจอสิ่งต่างๆนะครับปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับทำงานนะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับคนคนหนึ่ง นะครับดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเรานั่นก็คือการ ชุกรนะครับนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับในเนียมัตที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับเรา นะครับ โดยการเริ่มจากการกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ เริ่มจากการกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆสิ่งที่พระองค์นั้นมอบให้กับเรา นะครับ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการที่เรามารับฟังเรื่องราวของศาสนา การที่เรามารับฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับอัลอิสลาม นะครับคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำพูด ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกนะครับเลือกบุคคลที่พระองค์ต้องการให้กับให้เขานั้นเนี่ยพบกับความเมตตา เลือกบุคคลที่พระองค์นั้นต้องการให้เขานั้นเนี่ยพบกับสิ่งดีงามนะครับ เลือกเขาให้มาเข้าใจมารับฟังเรื่องราวและทำความเข้าใจเรื่องราวของศาสนาและนำสู่การปฏิบัตินะครับ นั่นคือบุคคลที่พระองค์นั้นต้องการให้เขาพบกับความดีงาม ดังเช่นหะดีษของท่านนบีที่ท่านได้บอกเอาไว้ว่าไมยูริดิลลาฮูบิฮิคอยรอน บุคคลใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขานั้นพบกับ คอยรอน สิ่งดีงาม นะครับ คอยรอนคอยรอนในที่นี้เนี่ยนะครับ มันรวมทุกอย่าง นะครับที่เป็นความดี นะครับที่เรียกว่าเรียกว่าเป็นสิ่งดีงามทั้งหมดนะครับ เมื่อพระองค์ต้องการให้เขาเนี่ยพบกับสิ่งดีงามพระองค์ต้องการให้คนคนหนึ่งพบกับสิ่งดีงามยูฟักกิฮูฟิดดีน พระองค์จะทำให้เขานั้นเนี่ยเข้าใจ สิ่งที่เรียกว่าศาสนา นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เรา มีโอกาสได้มารับฟังนะครับเรามีโอกาสได้มารับฟังแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เราต้องเก็บนะครับเก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราได้มีโอกาสมารับฟังจากคณาจารย์ท่านต่างๆนะครับในหัวข้อต่างๆเนี่ยเก็บให้ได้มากที่สุด นะครับแล้วทำความเข้าใจ และนำสู่การปฏิบัตินะครับ เริ่มจากตัวเราเองนำสู่การปฏิบัติและหลังจากนั้นเนี่ยเรานำเอาสิ่งที่เรารู้ความรู้ที่เราได้รับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องบางเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องก็ตามที่เรานั้นได้นำสู่การปฏิบัติเราเข้าใจแล้วเนี่ย นำไปบอกต่อ นำไปบอกต่อให้กับคนรอบข้างนะครับเมื่อเรามีสิ่งดีๆอยู่เราบอกต่อ เราอย่าคิดว่าเราต้องรอให้ถึง เวลาที่เรามีความรู้เยอะก่อนแล้วเราค่อยบอกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับบางอย่างบางประการเท่านั้นเนี่ยเราสามารถนำสู่การบอกต่อได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมา รับฟังนะครับเรื่องราวที่เป็นสิ่งดีงามต่างๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการ อัสศอลาตุอะลันนบี นะครับการศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยการกล่าวคำว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด นะครับ เรารับทราบไปแล้วในส่วนของภาคผลหรือฟาฎีลัตนะครับ ของการกล่าวศอลาวาตนะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือการกล่าวศอลาวาตจะนำมาซึ่ง นะครับจะนำมาซึ่ง ความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขานั้นจะได้รับการ ยกระดับ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ได้รับการอภัยโทษในความผิดนะครับบาปนะครับสิบความผิดด้วยกันและอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงส่ง ความเมตตาของพระองค์เนี่ยให้กับบุคคลที่ทำการศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นแน่นอนเราทุกคนต้องการอยากที่จะได้ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาดังนั้นเนี่ยให้เราทำการศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้บอกไปแล้วว่า ช่วงเวลาที่เราควรที่จะ ศอลาวาตกับท่านนบีนะครับในช่วงวันที่ดีที่สุดนะครับต้องทำให้มากๆนะครับนั่นก็คือในช่วงของวันศุกร์ นะครับในช่วงของวันศุกร์ นะครับซึ่งมีบันทึกนะครับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเกี่ยวกับฟะฎีละตของวันศุกร์นะครับว่า นะครับว่ามันมินอัฟฎอลีอายามิกุมยามุลจุมุอะห์ นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกเอาไว้ว่า วันต่างๆนะครับที่เรามีอยู่นะครับ เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับวันที่ดีที่สุดจากวันต่างๆนะครับนั่นคือวันศุกร์ ยามุลจุมุอะห์ ฟีฮิคุลิกออาดัมในวันศุกร์เกิดอะไรขึ้นครับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามถูกสร้างขึ้นในวันศุกร์ วะฟีฮิกูบิฎอนะครับและในวันศุกร์ท่านก็ได้เสียชีวิตลง วะฟีฮิอัลนัฟคอ นะครับ และวันที่เรานั้นจะฟื้นคืนชีพในวันที่ สังถูกเป่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันศุกร์วะฟีฮิอัสซออัสซอกอตุนะครับวันกิยามะห์นะครับเสียงกัมปนาตจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับฟะอักซีรูอะลัยยะมินัสศอลาติฟีฮิ เหตุการณ์สำคัญต่างๆนะครับเหตุการณ์สำคัญต่างๆจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ นะครับหรือเหตุการณ์ต่างๆได้เกิดขึ้นมาแล้วในวันศุกร์ นะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าวันศุกร์นั้นจึงมีจึงเป็นวันที่มีความสำคัญ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้พวกเราให้ทำอะไรครับฟะอักซิรูอะลัยยะมินัสศอลาติฟีฮิ ในวันศุกร์ให้เรานั้นทำการศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านสั่งใช้ว่าพวกท่านจงทำการศอลาวาตต่อฉันให้มากๆในวันศุกร์ฟะอินนะศอลาตะกุมมะรูฎะตุนอะลัยยะ พอแท้จริงการศอลาวาตการกล่าวศอลาวาตของพวกเรานั้นเนี่ยนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการศอลาวาตของพวกท่านทุกๆคนเนี่ย ที่กล่าวที่เอ่ยออกมาเนี่ยมะรูฎะตุนอะลัยยะจะถูกนำมา ต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เรากล่าวอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดเรากล่าวที่นี่แต่ไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเรากล่าวตอนนี้เนี่ยถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรู้ว่าเรานั้นเนี่ย แสดงความรักต่อท่านนบีโดยการโดยผ่านการกล่าวศอลาวาตต่อท่านดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีโอกาสนะครับเมื่อเรามีโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์นะครับให้เรากล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเราได้ยินนะครับหะดีษของท่านนบีนะครับที่บอกว่าให้กล่าวศอลาวาตให้มากๆในวันศุกร์นะครับและสุนนะห์อื่นๆด้วยนะครับให้กระทำ แต่อย่าลืมที่จะกล่าวนะครับในช่วงของวันศุกร์นะครับการกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการกล่าวศอลาวาตของท่านต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดให้กล่าวมากๆในช่วงของ วันศุกร์นะครับผม และต่อมานะครับต่อมาเรามาดู ว่า ที่เราบอกว่าคำกล่าวนะครับคำกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คืออัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด นี่เป็น ช่วงสั้นๆนะครับเป็นช่วงสั้นๆช่วงหนึ่ง นะครับที่เราสามารถกล่าวได้การศอลาวาตต่อท่านนบี เราจะกล่าวอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดหรือเราจะต่อท้ายด้วยวะอะลาอาลิมุฮัมมัด ก็ได้เช่นเดียวกันหรือ นะครับหรือมีหะดีษของท่านนบีก็เช่นเดียวกันนะครับที่กล่าวเกี่ยวกับ นะครับกล่าวเกี่ยวกับ ตัวบท หรือ ตัวบทที่เรานั้นเนี่ยจะกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีเนี่ยให้ยาวขึ้นกว่าเดิม นะครับซึ่งหะดีษนี้เนี่ยรายงานโดยท่านบะชีรบินซะอัดนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ฮีนะซะอัลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันกัยฟียะติศศอลาติอะลัยฮิ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าบะชีรบินซะอัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้มาหาท่านนบีนะครับและได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับ นะครับ รูปแบบของการกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับฟะกอละ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบซอฮาบะห์นะครับผู้มาแสวงหาความรู้นะครับผู้มีความอยากรู้นะครับ และนำสู่การปฏิบัติเนี่ยนะครับท่านตอบว่าฟะกูลูอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีด นะครับ นี่เป็นตัวบทนะครับที่เรา สามารถกล่าวต่อไปนะครับเป็นตัวบทที่ยาวนะครับซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยนะครับในชในช่วงของการ นั่งตะชาฮุดครั้งสุดท้าย นะครับในขณะที่เราละหมาดเนี่ยนะครับอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีม วะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดนะครับนี่ก็เป็นท่อนเป็นช่วงนะครับที่เราสามารถที่จะ กล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยใช้ ตัวบทนี้ได้ นะครับ ตัวบทนี้ได้เราสามารถที่จะกล่าวได้นะครับผม เป็นสิ่งที่เรียกว่าการศอลาวาตต่อท่านนบีหรือเราจะใช้ช่วงสั้นๆนะครับตัวบทสั้นๆที่กล่าวว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับผมดังนั้นเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือการที่เรานั้นเนี่ยจะนึกถึงนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะใช้ตัวบทใดนะครับตัวบทที่สั้นหรือตัวบทที่ยาวนะครับสำคัญเลยก็คือการที่เรานั้นเนี่ยได้กล่าว นะครับการที่เรานั้นได้กล่าวรำลึกต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเป็นการบ่งบอกนะครับเป็นการบ่งบอกว่าเรารักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงทำการศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในช่วงท้ายนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกกับท่านพี่น้องนะครับผม ก็คือ อย่างที่ได้บอกไปว่าการกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีนะครับการกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีเนี่ยสามารถกล่าวได้ ในทุกๆช่วงเวลา ทุกช่วงเวลา นะครับตอนเดินตอนนั่งนะครับตอนนอนนะครับในทุกๆช่วงเวลาจะเช้าจะสายจะบ่ายจะเย็นเราสามารถกล่าว ศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่มีช่วงเวลานะครับที่การกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย จะ มีความประเสริฐยิ่งขึ้นเราจะได้รับภาคผลฟาฎีละห์มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนหนึ่งจากนั้นนั่นก็คือฟีอาคิริตตะชะฮุด ในช่วงท้ายของการนั่งตะชะฮุดนะครับ การนั่งตะชะฮุดครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับเรากล่าวศอลาวาตต่อท่านนบี นะครับเราจะได้รับภาคผลที่เพิ่มขึ้น นะครับ หรือบะดะตักบีรอติซานียะฟีศอลาติลญะนาซะห์ หลังจากที่เรากล่าวตักบีรครั้งที่สองในละหมาดญะนาซะห์ นะครับให้เราทำการกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะได้รับภาคผลที่มากขึ้นกว่าเดิม นะครับผม หรือนะครับผม อิงดัดดุอา ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับอิงดัดดุอาให้เราทำการกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่เราจะทำการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากเราทำการสรรเสริญต่อพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับเรากล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนั้นและให้เรานั้นขอ ในสิ่งที่เรานั้นมีความต้องการมีความปรารถนา และเมื่อเรา ขอเสร็จแล้วนะครับจบการดุอาของเราเราปิดท้ายด้วยกับการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกับ การศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งนี้นะครับจะทำให้การขอดุอาของเราจะทำให้การขอดุอาของเราเนี่ย เป็นดุอาที่ถูกตอบรับมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับ หรืออีกช่วงหนึ่งนะครับหรืออีกช่วงหนึ่งก็คือ หลังจากที่เรานั้นเนี่ยนะครับได้ยินอินดะซิมาอิซิกรีวะอิสมินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเราได้ยินคนหนึ่งคนใด เพื่อนของเราคนรอบข้างเรานะครับคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขาได้เอ่ยนามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราผู้ได้ยินนะครับเราได้ยินคนหนึ่งกล่าวชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราก็ทำการศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้เนี่ย ก็มีหะดีษบอกที่ว่านะครับใครที่ว่าไม่ได้ยินของชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ไม่ได้ ศอลาวาตให้กับท่านนะครับจะถูกนับว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความขี้เหนียวนะครับมีความตระหนี่มากเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่เรานั้นได้ยินชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเรากล่าวสรรเสริญกล่าวศอลาวาตต่อท่านเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะบ่งบอกว่าเรานั้นไม่ใช่บุคคลที่มีความตระหนี่ทีเหนียวนะครับผมและนะครับในอีกช่วงหนึ่งนะครับในอีกช่วงหนึ่งนะครับผมก็คือ ในขณะที่เรานั้นเนี่ย อ่านอัลกุรอานนะครับจบนะครับจบนะครับผมหรือในขณะที่เรานั้นเนี่ย กล่าวอ่านอายะห์ที่มีชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ถูกกล่าวเอาไว้ในอายะห์นั้นก็เช่นเดียวกันให้เรานั้น กล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับผม วันนี้เนี่ยเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการกล่าวคำว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิมุฮัมมัด หรือเราได้ได้ยินคำคนหนึ่งกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็กล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ นี่เป็นการบ่งบอกว่าเรานั้นให้ความสำคัญเรานั้นนะครับ แสดงความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ การที่เราบอกว่าเรารักท่านนบีแน่นอนสิ่งที่สำคัญคือการที่เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านการที่เราปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนะครับออกห่างจากสิ่งที่ที่ท่านนั้นเนี่ยทรงสั่งห้ามนะครับนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่การ เรียกว่าการแสดงความรักแต่ในอีกหนึ่งรูปแบบคือเมื่อเราได้ยินชื่อของท่านหรือเมื่อเรานั้นเนี่ยนึกถึงท่านให้เราทำการศอลาวาตเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้รับภาคผลที่เรานั้นเนี่ยได้เรียนได้รับฟังไปก่อนหน้านี้แล้วว่าภาคผลของบุคคลที่ทำการศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประจำจะได้รับภาคผลอย่างไรนะครับตรงนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เรานั้นได้เรียนรู้นะครับได้รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ทั้งตัวผมเองและผู้ฟังนะครับผมและสุดท้ายก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การพูดคุยของเราการมุซาการะห์ของเราในวันนี้เนี่ยเป็น มุซาการะห์ที่ได้รับความรู้เกิดความรู้ที่ยังประโยชน์ความรู้ที่มีบารอกัตนะครับเป็นความรู้ที่สามารถนำสู่การปฏิบัติและการเผยแพร่ได้ในภายภาคหน้าวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม